จูจูจูขยับเข้ามาเลยครับ ใครที่กำลังแสบตาเพราะความเจิดจ้าของคนบางคนอยู่ หรือใครที่รู้ตัวว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขา ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่วงเวลาของการเม้าท์มอยวันเกิด กับเพื่อนซี้ปากจัดคนเดิมที่จะมาขุดคุ้ยความลับให้คุณรู้ทันกันแบบจุกๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงพี่ใหญ่ประจำสัปดาห์ ผู้ที่เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ของจักรวาล กับหัวข้อที่ว่าทำไมคนถึงรุมรัก เข้าถึงคนเกิดวันนี้ยังไง เรื่องความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ ที่คุณไม่เคยรู้จักตัวตนจริง ๆ และวิธีปรับตัวเข้าหา ถ้าพูดถึงคนเกิดวันอาทิตย์ ภาพแรกที่ทุกคนเห็นตรงกันคืออะไรครับ ความมั่นใจ ความโดดเด่น การเป็นผู้นำ หรือบางคนอาจจะแอบกระซิบว่า ความเย่อหยิ่ง ใช่ไหมล่ะครับ ก็แหม่ดาวอาทิตย์คือราชาแห่งดวงดาว คนเกิดวันนี้เลยมักจะมีรัศมีบางอย่างที่ทำให้คนอื่นต้องหันมอง ไม่ว่าจะเดินไปไหนทำอะไร เสียงดังฟังชัด อกผายไหล่ผึ่ง บุคลิกภาพกินขาด จนใครๆก็ยกให้เป็นหัวหน้าแก๊งโดยอัตโนมัติ แต่ความลับที่น่าหมั่นไส้คือ ถึงแม้คนเกิดวันอาทิตย์จะดูร้อนแรงและเอาแต่ใจแค่ไหน แต่เชื่อไหมครับว่าคนเกิดวันนี้กลับเป็นที่รักของเพื่อนฝูง และมีคนอยากเข้าหาเยอะมาก เรียกได้ว่าหัวกระไดไม่เคยแห้งทำไมเน่ะเหรอครับ ก็เพราะภายใต้ความมั่นหน้านั้น คนเกิดวันอาทิตย์คือผู้ให้ที่ใจใหญ่ที่สุดในสามโลกยังไงล่ะครับ นิสัยที่แก้ไม่หายของคนวันอาทิตย์คือ ความใจกว้าง หรือที่เรียกว่าหน้าใหญ่ใจโตครับ เพื่อนกินข้าวไม่มีตังค์เดี๋ยวพี่จ่ายให้ งานบุญงานกุศลที่ไหนขอให้บอก พี่จัดเต็ม การที่เขาชอบทำตัวเป็นป๋าหรือแม่บุญทุ่มเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เพราะอยู่ด้วยแล้วไม่อดตาย แถมยังรู้สึกปลอดภัย เหมือนมีคนคุ้มครอง คนเกิดวันอาทิตย์รักพวกพ้องมาก ใครมาแตะต้องเพื่อนหรือแฟนของเขา รับรองว่าได้เห็นระเบิดลงแน่นอน เสน่ห์อีกอย่างที่ขัดแย้งกับลุคภายนอกคือ ความจริงใจครับ คนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนตรงไปตรงมา คิดยังไงพูดอย่างนั้น ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ไม่มีการแทงข้างหลัง ถ้าเขาเกลียดเขาก็บอกว่าเกลียด ถ้าเขารัก เขาก็แสดงออกชัดเจน ความชัดเจนนี่แหละครับ ที่ทำให้คนที่คบด้วยรู้สึกสบายใจ ไม่ต้องมานั่งเดาใจให้ปวดหัว เหมือนเวลาเรามองดวงอาทิตย์แหละครับ เห็นชัดๆไปเลยว่าร้อนไม่ต้องมาลุ้น แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความร้อนแรงนี้ก็เป็นเหมือนกับดักแมลงเม่า เพราะหลายคนที่วิ่งเข้าหาแสงสว่างนี้ มักจะลืมไปว่าถ้าเข้าใกล้เกินไป ก็อาจจะโดนเผาไหม้ได้ง่าย ๆ คนเกิดวันอาทิตย์มีเส้นบางๆ กั้นอยู่ระหว่าง ความมั่นใจกับความหลงตัวเอง ซึ่งถ้าคุณก้าวพลาดไปเหยียบเส้นนั้นเข้า ความสัมพันธ์อาจจะพังพินาศได้ในพริบตา ต่อเนื่องจากความมั่นใจเมื่อกี้เลยครับ สิ่งหนึ่งที่คนรักหรือคนใกล้ชิดต้องจำให้ขึ้นใจยิ่งกว่าวันเกิดตัวเอง ก็คือคำว่า ศักดิ์ศรีหรือหน้าตาของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ เรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ระดับวาระแห่งชาติสำหรับเขาเลยทีเดียว คุณจะทำอะไรก็ได้ จะล้อเล่นอะไรก็ได้ แต่ห้าม หักหน้าคนเกิดวันอาทิตย์ต่อหน้าทานกำนันเด็ดขาด ความลับที่ซ่อนอยู่ลึกสุดใจของคนเกิดวันอาทิตย์คือ เขาเป็นคนขี้เหงาและต้องการการยอมรับอย่างรุนแรงครับ ที่เขาต้องทำตัวเก่งทำตัวเข้มแข็ง หรือทำตัวเป็นผู้นำตลอดเวลา เพราะเขากลัวครับ กลัวว่าถ้าเขาอ่อนแอ เขาจะไม่ได้รับความสนใจ กลัวว่าถ้าเขาไม่เก่ง เขาจะไม่มีค่า นิสัยชอบอวดบ้างในบางครั้ง ไม่ได้ทำไปเพื่อข่มคนอื่นหรอกครับ แต่ทำไปเพื่อให้คนอื่นชื่นชม และเห็นความสำคัญของเขาต่างหาก เพราะฉะนั้นวิธีที่จะฆ่าคนเกิดวันอาทิตย์ให้ตายทั้งเป็น ไม่ใช่การทำร้ายร่างกาย แต่คือการเมินเฉยหรือการดูถูกครับ ถ้าคุณเผลอพูดจาดูถูกความคิดเขา หรือทำเหมือนเขาไม่มีตัวตน เขาจะเจ็บปวดรวดร้าว และโกรธแค้นชนิดที่ ชาตินี้ไม่ต้องมาเผาผีกันเลยทีเดียว แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณรู้จักใช้ ยาหอมด้วยการชื่นชม ยกย่อง หรือปรบมือให้เขาดังๆ เวลาเขาทำอะไรสำเร็จ คุณจะได้ใจเขาไปครองแบบง่ายดายอย่างไม่น่าเชื่อ ในเรื่องความรักก็เช่นกันครับ คนเกิดวันอาทิตย์ชอบคนเก่งครับ แต่ต้องเก่งไม่เกินหน้าเกินตาเขา หรือถ้าเก่งกว่าก็ต้องรู้จักแกล้งโง่บ้างในบางเวลา เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขายังเป็นผู้นำของครอบครัวอยู่ เขาชอบความรู้สึกที่ได้เป็นฮีโร่ที่คอยปกป้องดูแลคุณ เพราะฉะนั้นการทำตัวอ่อนแอบ้าง อ้อนให้เขาช่วยบ้าง คือเทคนิคชั้นเซียนที่จะมัดใจคนวันอาทิตย์ให้อยู่หมัด และภายใต้เกราะที่ดูแข็งแกร่งนั้น เชื่อไหมครับว่า คนเกิดวันอาทิตย์เป็นคน ขี้สงสารและใจอ่อนมากๆ เห็นคนลำบาก เห็นหมาแมวจรจัด บางทีน้ำตาซึมก่อนเพื่อนเลย ใครที่เข้ามาขอความช่วยเหลือด้วยความนอบน้อม คนวันอาทิตย์พร้อมจะเทหมดหน้าตักเพื่อช่วยเสมอ นี่แหละครับ คือความน่ารักที่ซ่อนอยู่ใต้ความหยิ่งทะนง ที่ใครได้สัมผัสแล้วก็ต้องหลงรัก มาเจาะลึกเรื่องบนเตียง เอ้ย เรื่องความรักกันบ้างครับ คนเกิดวันอาทิตย์กับความรักเนี่ย บอกเลยว่าแซ่บถึงพริกถึงขิง เขาเป็นคนธาตุไฟ เพราะฉะนั้นความรักของเขาคือ ความหลงไหลที่รุนแรง บทจะรักก็รักปานจะกลืนกิน บทจะหึงก็บ้านบึ้มได้ง่าย ๆ คนเกิดวันอาทิตย์มีสไตล์ความรักแบบเจ้าข้าวเจ้าของครับ เขาไม่ได้ต้องการแค่ตัว แต่เขาต้องการทั้งตัวและหัวใจ รวมถึงวิญญาณของคุณด้วย เขาชอบเป็นคนกำหนดทิศทางของความสัมพันธ์ จะกินอะไร จะไปเที่ยวไหน ส่วนใหญ่คนวันอาทิตย์มักจะเป็นคนเลือก และเป็นคนจ่าย ซึ่งถ้าคุณเป็นคนง่ายๆ สบายๆ คุณจะมีความสุขมาก เหมือนมีคนจัดการชีวิตให้ แต่ถ้าคุณเป็นคนหัวแข็ง ชอบเถียง งานนี้มีปะทะกันแน่นอน ความลับคือ คนเกิดวันอาทิตย์เป็นพวกคลั่งรัก ตัวพ่อตัวแม่เลยล่ะครับ เวลาเขารักใคร เขาจะอวดครับ ชอบพาแฟนไปเปิดตัว ชอบลงรูปคู่ ชอบให้โลกรู้ว่า นี่คนของฉัน ห้ามใครยุ่ง เขาภูมิใจในตัวคนรัก และอยากให้คนรักภูมิใจในตัวเขา การดูแล take care ของเขาคือระดับ วี ไอ พี อยากได้อะไรหาให้ อยากกินอะไรพาไป เหมือนเขาพยายามจะเนรมิตโลกทั้งใบให้คุณมีความสุขที่สุด แต่ในความทุ่มเทนั้นแฝงมาด้วยความคาดหวังว่า คุณต้องซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเขาเพียงคนเดียว การนอกใจคือสิ่งต้องห้ามสูงสุดสำหรับคนวันอาทิตย์ ถ้าเขาจับได้ว่าคุณมีคนอื่น หรือแค่แอบคุยกับกิ๊ก เขาจะไม่มานั่งร้องไห้ฟูมฟายนะครับ แต่เขาจะตัดคุณทิ้งทันทีแบบไม่มีเยื่อใย เจ็บแต่จบ เผาแล้วลาโรงเลย เพราะศักดิ์ศรีของเขาค้ำคออยู่ เขาไม่ยอมลดตัวลงไปแย่งชิงกับใครหรอกครับ และอีกเรื่องที่ต้องระวังคือ ความใจร้อนครับ คนเกิดวันนี้ความอดทนต่ำเตี้ยเรี่ยดินมาก อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจปุ๊บ อารมณ์จะพุ่งปรี๊ดขึ้นมาทันทีคำพูดแรงๆ อาจจะหลุดออกมาทำร้ายจิตใจคุณบ่อยครั้ง แต่เชื่อไหมครับว่า ผ่านไป ห้า นาที เขาหายโกรธแล้ว แถมยังงงด้วยว่าทำไมคุณยังนั่งหน้างออยู่ คือเขาโกรธง่ายหายเร็วแบบสุดๆ เป็นพวกโกรธคือโกรธ ไม่มีการเก็บมาคิดแค้นทีหลัง ซึ่งถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติข้อนี้ คุณจะรับมือกับเขาได้สบายมาก ต่อเนื่องจากความใจร้อนเมื่อกี้ สิ่งที่เป็นจุดตายสำคัญของคนเกิดวันอาทิตย์ในความสัมพันธ์ระยะยาวก็คือ ความขี้เบื่อ ครับด้วยพลังงานที่ล้นเหลือ เขาชอบความตื่นเต้น ชอบความท้าทาย ชอบอะไรใหม่ ๆ อยู่เสมอ ชีวิตที่ราบเรียบเกินไปจำเจเกินไป มันทำให้ไฟในตัวเขามอดลง ถ้าคุณเป็นแฟนที่ทำตัวเหมือนเดิมทุกวัน แต่งตัวแบบเดิม คุยเรื่องเดิม กินร้านเดิม คนเกิดวันอาทิตย์จะเริ่มส่ายหน้า และมองหาความบันเทิงใจใหม่ ๆ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะนอกใจนะครับ แต่เขาจะเริ่มหาเรื่องออกไปเที่ยวนอกบ้าน ไปสังสรรค์กับเพื่อน หรือหาโปรเจกต์ใหม่ๆทำจนลืมคุณไปเลย เพราะฉะนั้นการเป็นแฟนกับคนวันนี้ต้องรู้จักอัปเกรดตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ ความลับอีกอย่างคือ คนเกิดวันอาทิตย์แพ้ลูกๆอ้อน แต่เกลียดคนจุกจิก ครับเขาชอบให้คุณอ้อนเหมือนแมวเชื่องๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มจู้จี้ ขี้บ่น โทรตามยิกกิ๊ก หรือทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวเขามากเกินไป เขาจะรำคาญและถีบตัวออกห่างทันที เขาต้องการอิสระในการเป็นผู้นำไม่ใช่ต้องการผู้คุมวิญญาณ และถึงแม้เขาจะดูมั่นใจแค่ไหน แต่ลึกๆ คนเกิดวันอาทิตย์ขาดความละเอียดอ่อนครับ เขาอาจจะจำวันครบรอบไม่ได้ อาจจะไม่ทันสังเกตว่าคุณตัดผมมาใหม่ หรือไม่รู้ว่าคำพูดตรงๆของเขาทำให้คุณเสียใจ เขาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายนะครับ แต่สมองเขาโฟกัสแต่ภาพใหญ่ๆ โฟกัสเรื่องอนาคต เรื่องทำมาหากิน จนลืมใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ทางความรู้สึก ซึ่งตรงนี้แหละที่มักจะทำให้ความรักสะดุดขาตัวเองล้มบ่อยๆ ปัญหามักจะเกิดตอนทะเลาะกันครับ เพราะคนวันอาทิตย์ฟอร์มจัดมาก ผิดก็ไม่ค่อยอยากจะยอมรับว่าผิด หรือถ้ารู้ตัวว่าผิด ก็ปากแข็งไม่ยอมขอโทษตรงๆ อาจจะใช้วิธีซื้อขนมมาให้ หรือชวนคุยเรื่องอื่นเพื่อกลบเกลื่อนแทน ถ้าคุณคาดคั้นจะเอาคำขอโทษให้ได้ รังแต่จะทำให้เรื่องบานปลาย เผลอๆเขาจะโมโหกลบเกลื่อน จนคุณกลายเป็นฝ่ายผิดซะเอง มาถึงบทสรุปที่จะทำให้คุณอยู่ร่วมกับคนเกิดวันอาทิตย์ได้อย่างมีความสุข เหมือนขึ้นสวรรค์ครับ กุญแจสำคัญมีอยู่ สาม คำครับ ยกย่อง ให้อภัย และเติมไฟ อย่างแรกเลยครับ ยกย่อง ให้เกียรติเขาเสมอ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ถ้าอยู่ต่อหน้าเพื่อนฝูงเขา ให้ทำตัวเป็นช้างเท้าหลัง ปล่อยให้เขาโม้ ให้เขาโชว์พาวไปเต็มที่ ยิ้มรับและสนับสนุนเขา เขาจะรักคุณมากที่ช่วยเสริมบารมีให้เขาดูดี แต่พอกลับถึงบ้านอยู่กันสองคน คุณค่อยใช้ลูกอ้อนตะล่อมให้เขาทำในสิ่งที่คุณต้องการ เชื่อเถอะครับว่า ราชสีห์พอกลับเข้าถ้ำก็กลายเป็นลูกแมวเชื่องๆให้คุณเกาพุงได้ไม่ยาก อย่างที่สองให้อภัยในความใจร้อนและปากไวของเขาครับ เวลาเขาโมโห อย่าไปเติมเชื้อไฟด้วยการเถียงสวน ให้เงียบ นิ่ง หรือเดินหนีไปก่อน พอเขาเย็นลง เขาจะรู้สึกผิดเอง แล้วเขาจะกลับมาง้อคุณด้วยวิธีของเขา การที่คุณนิ่ง สงบ สยบความเคลื่อนไหว จะทำให้เขารู้สึกเกรงใจคุณมากขึ้นครับ และสุดท้ายเติมไฟ ให้ความรักอยู่เสมอ ชวนเขาไปเปิดหูเปิดตาทำกิจกรรมใหม่ๆ แต่งตัวสวยๆ หล่อๆ ให้เขาได้เชยชม หรือมีเซอร์ไพรส์เล็กๆ น้อยๆ ให้เขาตื่นเต้น อย่าปล่อยให้ตัวเองโทรมหรือปล่อยให้ชีวิตคู่จืดชิง คนเกิดวันอาทิตย์ชอบคนที่มีพลังงานบวก คนที่ร่าเริงสดใส เพราะมันช่วยเติมเต็มพลังให้ดวงอาทิตย์อย่างเขาส่องแสงได้เจิดจ้ายิ่งขึ้น จำไว้นะครับว่า การเอาชนะคนเกิดวันอาทิตย์ ไม่ใช่การเอาชนะด้วยกำลัง แต่คือการเอาชนะด้วยความดีและความเข้าใจ ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่า คุณคือคนเดียวที่เข้าใจตัวตนจริง ๆ ของเขา ยอมรับในข้อเสียของเขาได้ และพร้อมจะยืนเคียงข้างเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนเกิดวันอาทิตย์จะมอบโลกทั้งใบ และชีวิตทั้งชีวิตให้คุณดูแล เป็นรักแท้ที่มั่นคง และยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่คุณจะหาได้เลยล่ะครับ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกว่านี่มันแฟนฉันชัดๆ หรือตัวฉันเองนี่หว่า ก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้คนรู้ใจได้ฟังกันด้วยนะครับ จะได้เข้าใจกันและกันมากขึ้น ใครที่มีแฟนเกิดวันอาทิตย์ ก็ขอให้สู้ๆนะครับ รางวัลของความอดทนมันคุ้มค่าแน่นอน สำหรับวันนี้เพื่อนซี้คนนี้ต้องขอตัวไปหลบแดดก่อน ร้อนแรงเหลือเกิน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ